ในส่วนของ section นี้ครับจะเป็นการสรุปนะครับเล่าให้ฟังว่าผลสำรวจสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มตลาดคาร์บอน ภาคสมัครใจของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราพบประเด็นอะไรบ้างนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเป็นผมจักรีกับคุณกฤษนะครับช่วยกันเล่าให้ฟังนะครับอยากจะเท้าความก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราตั้งเป้าที่จะตอบคำถามว่าตลาดคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือ สิ่งแรกคือเราต้องการที่จะสำรวจนะครับสถานการณ์ว่าในปัจจุบันกับในอนาคตเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ได้ทราบว่า สิ่งที่คนตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาต้องการแล้วก็เราก็จะนำมาเป็นแนวทางเพื่อสามารถพัฒนาตลาดคาร์บอนเครดิตในประเทศได้นะครับโดยที่เราก็ได้สอบถามคนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการด้านการลดผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ ที ซี เอ็น เอ็น นะครับรวมถึงอาจจะมีกลุ่ม Carbon Market Club แล้วก็กลุ่ม อาร์ อี หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยโดยการสำรวจเมื่อต้นปีในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้ได้ผลสรุปผลสรุปมาที่เรียบร้อยแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งผลการศึกษานะครับก็อยากจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับหลักๆเลยโดยก็จะเริ่มเกี่ยวกับการเล่าให้ฟังก่อนว่าข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขามี character เป็นอย่างไรบ้างนะครับในการสำรวจที่เราพบมานะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเล่าถึงว่าสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มเราพบอะไรบ้างในฝั่ง demand เราเจออะไรนะครับในฝั่งที่เป็น supply ของคาร์บอนเครดิตเราพบอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาสรุปว่าแนวทางที่เราอยากจะนำเสนอเพื่อให้สามารถพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมตลาดได้เนี่ยจะมีอย่างไรแล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็น target ที่เราอยากจะโฟกัสลงไปนะครับในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี ซึ่งก็จะมีสัดส่วนที่ใหญ่ภายในประเทศเราเนี่ยเรามีสัดส่วน เอส เอ็ม อี ที่ค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าในการเป็นผู้เล่นในตลาดคาร์บอนเนี่ยจะน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้น่าจะมีความสำคัญแล้วก็เป็นส่วนที่สามารถพัฒนาตลาดได้นะครับเดี๋ยวขอเชิญส่วนแรก
ครับสำหรับส่วนแรกนะครับเราจะพูดถึงข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามแล้วก็ลักษณะของผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดคาร์บอนเครดิตครับ ซึ่งเราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยครับผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ sector ที่สำคัญนะครับก็จะเป็น sector การผลิต sector เกษตรและป่าไม้แล้วก็กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาครับ ถ้าเรามาดูลักษณะของผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดคาร์บอนเครดิตนะครับเราพบว่าส่วนใหญ่ของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับก็คือมีความเกี่ยวข้องกับตลาดคาร์บอนเครดิตคือเป็นกลุ่มผู้ขายผู้พัฒนาโครงการเป็นผู้ซื้อหรือเป็นตัวกลางการซื้อขายแล้วก็เป็นหน่วยงานสนับสนุนครับแล้วก็ยังมีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อยู่ระหว่างการศึกษา หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าใคร กลุ่มผู้ตอบแบบสอบถามนะครับใครที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดบ้าง ซึ่งเราก็ตั้งสมมติฐานว่ากลุ่มคนที่จะเข้ามาเนี่ยครับเขาจะต้องมีโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเขาจะนำส่วนที่ลดได้เนี่ยมาเป็นคาร์บอนเครดิตได้ แล้วส่วนที่ สอง ก็คือเขาจะต้องมีความต้องการจะนำคาร์บอนเครดิตเนี่ยไปชดเชย แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็คือเขาจะต้องมีตั้งเป้าหมายว่าจะบรรลุ Net Zero ซึ่งก็มีบางส่วนของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยครับบรรลุ Net Zero แล้วด้วย ทำให้เราแบ่งผู้ตอบแบบสอบถามนะครับออกเป็น สอง ส่วนในกราฟทางด้านขวานะครับ ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่อยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการกับกลุ่มสีเขียวนะครับ เป็นกลุ่มที่มีการดำเนินการแล้ว ในกลุ่มนี้เราขอเรียกว่าเป็นกลุ่ม climate action เรามาดูความสำคัญของกลุ่ม climate action ต่อตลาดคาร์บอนเครดิตกันครับ กราฟทางด้านซ้ายเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า ผู้ตอบแบบสอบถามที่เป็นกลุ่ม climate action เนี่ยครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นผู้ขายหรือเป็นผู้พัฒนาโครงการแล้วก็เป็นผู้ซื้อนะครับ ในขณะที่ถ้าเราดูกราฟทางด้านขวานะครับ ความต้องการในการลดก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ปริมาณที่ชดเชยด้วยคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากกลุ่ม climate action ด้วยเช่นกันทำให้เราเห็นองค์ประกอบที่สำคัญของผู้ที่อยู่ในตลาดคาร์บอนเนี่ยครับจะต้องมีการการทำ climate action ขึ้นครับ สำหรับถัดมานะครับหลังเราทราบแล้วครับว่ากลุ่ม climate action เนี่ยครับเป็นส่วนสำคัญของตลาดคาร์บอนเราก็มาดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มของตลาดคาร์บอนเครดิตในประเทศ ซึ่งเราจะพูดกันใน สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเราจะพูดถึง demand เราพบว่าปัจจุบันเนี่ยความต้องการในการลดก๊าซเรือนกระจกครับมีมากกว่าปริมาณที่นำมาชดเชยในปัจจุบัน ในส่วนที่ สอง เราจะพูดถึง supply นะครับ เราพบว่าในอนาคตเนี่ยครับโครงการประเภทป่าไม้เนี่ยจะได้รับความสนใจมากขึ้น แต่ว่าตัวเครดิตเนี่ยครับจะไม่ได้นำออกสู่ตลาดมากนัก ในส่วนที่ สาม เมื่อ demand กับ supply มาเจอกันทำให้เกิดการต่อรองราคาขึ้น เราพบว่าราคาที่ผู้ขายอยากจะขายกับราคาที่ผู้ซื้ออยากจะซื้อเนี่ยครับมีความไม่สมดุลกัน ซึ่งความไม่สมดุลเนี่ยครับจะแตกต่างกันในแต่ละประเภท และส่วนที่ สี่ ในราคาในอนาคตนะครับ เราพบว่า ผู้ซื้อนะครับยินดีที่จะซื้อในราคาที่สูงมากขึ้น แต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขเป็นมาตรการของภาครัฐครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ